โอ้ไม่น่าเชื่อ
ฝนแรงขนาดนั้นเลยว่ามัน
มันทั้งแรงทั้งนาน
เออแต่รับ แต่มันยกหมดไปกันนั่น มาพันมา แกไปกินเส้นวันเรียวเมื่อกี้แกไปเลยซุปไป
โอ้โหจะกล้าเอาโทรศัพท์ลงไปไหมเนี่ย
เอ๊ะ กันน้ำอยู่แล้ว <laughs> ต่อเสือเล่นน้ำ
โอ้ไม่กล้าโทรศัพท์ลงไปหรอกกู
ไปไปขอไปช่วยพ่อมันจะเดี๋ยว
มาเลย
ฮะ
ช่วยพ่อดิ
กล้าโทรศัพท์ไปไหมวะ
จะเอาไปทำไมวะจะกี้พ่อมึงท่วมไปแหละ
แกก็ถือไปเลย โทรศัพท์แกกันน้ำ
น่ะ
พ่อแกทำไมไปติ
หลายอัน ร้านตามจะเห็นมันมาเป็นทะเลเป็นประเทศที่ อยู่ฝักอยู่เขาฉันนี่เด็กเนี่ยเออ
ฮะ
ยายาบอกไปตามไอ้พรเร็วๆเร็วๆว่ะ
ใส่อกไว้ใส่อกไว้ <laughs> ใส่อกไว้
เดี๋ยวว่ามันมาจะเป็นแพเลยดิ
กูกลัวจมน้ำเลยกูออกดีกว่าวะ